สวัสดีครับผมอยู่กับบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะฮะ มาเมื่อวานไม่ได้พามาถ่าย เจ้าก้านยาวกับทีมงานหกล้อดั้มของบุญรอด มาดูกันครับว่า ความคืบหน้าขุดบ่อหนึ่งไร่ของเจ้าก้านยาวไปถึงไหนแล้ว เมื่อวานฝนตกนะครับตกประมาณช่วงบ่าย ผมว่าทีแรกว่าจะย้ายออกแล้ว ก็เลยเสี่ยงดูบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนว่า ถ้าฝนตกอีกก็คงจะต้องย้าย พอดีไม่ตกครับก็วันนี้ก็เลยสู้กันต่อ กับบ่อหนึ่งไร่ฮะ อ่ะมาเป็นขบวนเลยเพราะว่าทางมันหลบกันไม่ได้ พื้นนาเนี่ยเขาทำนาแล้วนะ ปั่นข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็เลยไม่มีทางหลบต้องใช้เส้นทางเดียวประมาณ ร้อยกว่าเมตรได้ถึงจะมีทางหลบกันครับ เวลาเข้ามานี่ก็เข้ามา เป็นขบวนแบบนี้แหละ วันนี้หกล้อดั้มเราก็ยังคงวิ่งกันแปดคันเช่นเคยนะ แปดคันเช่นเคยฮะ อ่ะไปดูบอกันดีกว่าว่าขุดไปถึงไหนแล้ว เราถากต้นยูคานี่ออกไปหมดเรียบร้อยนะ บริเวณที่ขุดหนึ่งไร่ ดินชั้นแรกยังไม่หมดนะ ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลย ชั้นล่างก็ยังไม่ลงไปเอาเลยฮะ เดี๋ยวดูสภาพบ่อก่อน เมื่อวานโดนฝนถล่ม โอ้หนักเอาการเหมือนกันนะ แต่ยังว่า พื้นดินยังไม่ค่อยสัมผัสน้ำเต็มที่เท่าไหร่มันก็เลยทำให้ยังคงวิ่งได้ฮะนี่ดูน้ำ เมื่อวานนี่รอยฝนตกนะ โอ้ช่วงนี้ หน้าดินทรายอะ ใช้วิธีตักผสมไปฮะ เอาผสมไปแบบนี้แหละ มันจะได้ปริมาณ ที่คนต้องการหน้าดินเพิ่มขึ้นครับถ้าคัดแต่หน้าดินไปอย่างเดียวนี่ ป่านี้เกินครึ่งไปแล้วครับหน้าดิน ก็เลยใช้วิธีผสมเอาเลยฮะ นะ มันแล้วแต่พื้นนะ บางช่วงหน้าดินก็หนาบางช่วงหน้าดินก็บางฮะ แต่เราใช้วิธีผสมเอาแบบนี้แหละผสมไปเลยมันก็มองดู เหมือนหน้าดินนะ เหมือนหน้าดินล้วนๆนี่แหละถ้าคนไม่สังเกตจริงๆก็นึกว่าโอ้ยหน้าดินหน้าดินแต่เราตักผสมไป ก็ถือว่าใช้ได้นะชาวบ้านก็จะว่าโอเคได้อยู่ แต่ถ้าได้ดันแล้วด้วยเนี่ยโอ้โห เหมือนหน้าดินหมดเลยฮะ กบหมดเลย นี่คันนี้ผมก็ เรียกมาเสริมทัพนะ เสร็จจากงานแปลง แล้วก็มีงานข้างนอกอยู่ เราก็เลยว่าอ่ะในเมื่อมาช่วยแล้วเราก็ ให้เขาอยู่ จนกว่าจะหมดที่ลงนั่นแหละ ถึงจะ แยกย้ายกันไปฮะ แต่ตอนนี้ยังมีที่ลงก็ในเมื่อมาช่วยแล้วก็ต้องช่วยให้มันสุดๆค่ะ ช่วยให้มันสุดๆกันไปเลย หมดที่ลงหรือว่าฝนตกอย่างนั้นแหละ ถึงว่าจะแยกย้ายกันไปครับรถร่วมสองคันนี้นะ ที่ผมเรียกมาเสริมทัพนี่ ตอนนี้ก็วิ่งด้วยกันไปก่อนแปดคันครับหกล้อแปดคัน ถ้าพรุ่งนี้ ไม่ใช่ดิถ้าวันนี้ ฝนไม่ตกนะ พรุ่งนี้อาจจะได้เห็น เจ้าก้านยาวลงไปข้างล่างครับเพราะว่า มี เขาชาวบ้านเขาสั่งดินดานนะมันแล้วแต่ คนนะบางคนก็ชอบหน้าดินบางคนก็ชอบดินดาน แต่พรุ่งนี้แหละถ้าเย็นเนี้ยฝนไม่ตกขึ้นมานะพรุ่งนี้ได้เห็นแน่ เห็นเจ้าก้านยาวกับหกล้อดั้มลงไปชั้นล่างครับลงไปเอาดินข้างล่างฮะ ถ้าตกมาก็ จบเกม ย้ายเข้าบ้านเช่นเคยฮะ โอ้ดูคูสะเสียเตย เสมอกันเลย ปั้นคูได้เสมอเลยฮะ คูสะเราบ่อลูกนี้ จะมีสองด้านนะด้านนี้กับด้านหลังผมที่เสมอกันด้านนู้นก็จะมีนิดเดียว ด้านนี้ไม่เอาครับไม่มีคูสะด้านนี้เป็นทางเข้าออกสวนนะ ผมว่าน่าจะไม่รอดนะฝนวันนี้ บรรยากาศมันร้อนจริงๆ กรมอุตุก็เตือนแล้วครับว่าอาทิตย์นี้จะมีฝน ก็ต้องทำใจนะเพราะว่าช่วงเนี้ย มันเข้าฤดูฝนแล้ว นาก็เริ่มทำกันแล้ว บ่อดินนี่เริ่มหายากเลยนะช่วงเนี้ย ใครมีบ่อดินเนินๆเนี่ยมีทางออก เข้าออกง่ายๆนี่ โอ้โห สบายเลยผมว่า แต่ส่วนมากนะ จะมีในในทุ่งในท่ากันมากกว่า เริ่มทำนากันแล้วก็ไปเอาดินกันยากแล้ว อ่ะนี่ก็อีกคันหนึ่งครับที่เป็นรถ เรียกมาเสริมทัพครับ ถือว่างานแปลงผมจบแล้ว ผมก็ภูมิใจและดีใจแล้วที่ว่างานแปลง สามสี่ร้อยเที่ยวผมเสร็จแล้ว ที่เหลือนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรของผม เพราะว่าเราตั้งเป้าว่างานแปลง ฝนตก เอ้ยงานแปลงเสร็จฝนตกมาเราก็สบายใจแล้วฮะ นี่ก็เป็นผลพลอยได้ ดินบ่อเนี่ยมันอยู่ใจกลางนะ ใจกลางของหลายๆหมู่บ้าน มันไปได้ทั่ว คนก็เลยว่าสั่งดินกันเยอะหน่อย ช่วงนี้ มันไปได้หลายหมู่บ้าน ยังเหลืออีกเยอะนะ ทางนี้ยังถ้าไปสุดตรงเนี้ย เสียเต้ยตัดตรงไปสุดเนี่ย ก็เปรียบเสมือนว่าดินชั้นแรกเราไปแล้วครึ่งหนึ่ง เหลืออีกครึ่งหนึ่ง นี่ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งนะ แต่ดินชั้นล่างนี่เรายังไม่ได้จกเลย ยังไม่ได้ลงไปเอาเลยฮะ เหลืออีกเยอะอยู่ ไม่เสร็จง่ายนะครับ บ่อหนึ่งไร่ บ่อแห่งนี้ที่นี่ฮะ ต้องมาเก็บอีกแน่นอน จะเป็นช่วงหน้าฝนหรือว่าจะเป็นช่วงหลังฤดูฝน หรือเปิดฤดูกาลใหม่ ไอ้ตอนนั้นคอยดูท่าทีอีกทีหนึ่ง กลัวแต่ทางออกแหละบ่อเนี้ย ย้ำคำเดิมว่ากลัวแต่ทางออก สำหรับบ่อนี่มันอยู่บนเนินอยู่แล้วฮะ ยังไงก็ขุดได้สบายฮะ เสียเต้ยเขาเปิดช่องทางน้ำเนื้อไว้ออกไว้เรียบร้อยแล้ว ฝนตกมาก็ไหลออกไหลออกหมด วางแผนล่วงหน้าไว้แล้ว เปิดระบายน้ำเนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ย เปิดร่องไว้แล้ว ฝนตกมาน้ำก็ไหลออกลงนาลงนาฮะ ด้านด้านข้างนี่เราก็บล็อกไว้หมดแล้ว ด้านหลังนี่เราก็บล็อกไว้หมดแล้ว นี่จะไหลอีกทีก็ไหลเข้ายูคาทางซ้ายมือออกไปนู่น ถ้าฝนลงมาตรงกลางนี่ก็มีช่องระบายไว้เรียบร้อยแล้ว บ่อนี้ถึงผมถึงไม่กลัวไง ถ้าฝนตกมาก็ขุดได้ กลัวอย่างเดียว กลัวทางออกแค่นั้นเอง กลัวจะออกไม่ได้ กลัวจะตกคันนาไม่ใช่หรอก ตกลงไปนาเขาแหละ กลัวอย่างนั้นแหละ ถ้าฝนตกหนักๆนะ อ่ะ นี่มาเดินดูหลังคันแถบนี้ เห็นไหม เสียเต้ยเขาวางแผนไว้เรียบร้อยเลย ฝนตกมาปุ๊บ ก็ไหลลงร่องนี่ นี่ ไหลลงชักร่องนี่ออกเลย สบายเลย น้ำไม่ได้เข้าบ่อ ออกด้านข้างออกหมด นี่ฮะ มาเป็นขบวนเลย เนื่องจากว่าทางเรามันไม่มีที่หลบ หลบกันได้ก็ตรงปากทางเข้ามาฮะ นี่ เวลาเข้ามาเข้ามาทีละสี่คัน ออกไปสี่คันครับ เห็นไหม เสียเตอร์ชักร่องไว้ด้านนี้ น้ำไหลมานี่ก็ลงร่องออกด้านข้างไม่เข้าบ่อจะเข้าบ่อก็มีแต่น้ำฝนอย่างเดียวบนฟ้าฮะ โอ้โหดูฮะฝนตกเมื่อวาน น้ำไปค้างไว้อยู่ตรงนั้นหมดเลยนี่ เสียเต้ยเขาขุดแบบเอียงๆนะพื้นข้างล่างนะเอาตรงนู้นให้มันลึก ลึกกว่าด้านบนครับเวลา ฝนตกมานี่น้ำจะไหลไปรวมตรงนู้น เวลาผมจะสูบน้ำออกจากบ่อก็ สูบตรงนั้นที่เดียวเลยแห้งหมดเลยนี่ต้องวางแผนครับทำงานหน้าฝน ถ้าขุดเสมอกันนี่ ก็จะน้ำก็จะขังไปทั่ว ทั่วบริเวณพื้นล่าง เราต้องขุดให้มันเอียงแบบนี้แหละครับ นี่ให้น้ำมันไหลไปทางด้านนู้น วันนี้พาชมรอบบ่อเลยนะ ให้เห็นกัน ทั่วๆเลย วันนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ถ้ารอดก็ถือว่าดวงดีไป ถ้าไม่รอดก็ ต้องย้ายเข้าบ้านแล้วฮะ เพราะว่าดินมันเจอน้ำมาแล้วเมื่อวานยังหนักเลยนะเมื่อวานเนี่ย เจอมาแล้วรอบหนึ่งถ้าเจออีกรอบหนึ่งเนี่ยคงจะไม่ไหว ดินไม่ได้อุ้มน้ำแล้ว อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับวันนี้ยังคงทำงานอยู่ สู้กันต่อฮะตราบใดฝนยังไม่มาหนัก เกินไปฮะ ยังสู้กันต่อเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ บุญรอดสวัสดีครับ